อันนี้ตะลุยกินพัฒนาการ ห้าสิบสาม ร้านที่หนึ่ง
ร้านที่หนึ่งคือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือเวนิส
เวนิส ตัวหมูอร่อยมากนะ
อืม
อืมหมูเนี้ย
เราว่าหมูทอดกระเทียมต้องอร่อยแน่เลย
ร้านนี้เด่นที่หมูปะ
ใช่หมูนุ่ม
อืม แล้วให้เยอะเนาะ เส้นก็อร่อย
Can I be your
อันนี้ตะลุยกินพัฒนาการ ห้าสิบสาม ร้านที่หนึ่ง
ร้านที่หนึ่งคือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือเวนิส
เวนิสอยู่ที่อิตาลี
ร้านนี้อยู่อิตาลี
อืม ร้านที่หนึ่งนะ อันนี้สั่งหมู
อืม
อันนี้สั่งเนื้อ อ่ะนี่ โฟกัสกับโฟกัส รสชาติเผ็ดนะ พริกเผ็ด
ได้กินเผ็ดอันนี้ไม่เผ็ด
อืม วันนี้จะไปดูกันว่านิดากินอะไรบ้างวันวันหนึ่งกี่ชาม
อ๋อมูฮัมหมัดรสดีอันนั้นหรือเปล่าทอดกับมะม่วงอ่ะ
เออใช่ร้านเดียวกันระวังระวังลง เฮ้ยใช่ใช่ นี่ที่จอดรถจะเป็นประมาณนี้นะครับก็ เข้าซอยมาตรงนี้ ก็เจอเวิร์กนี้เลย เนี่ยจะมีร้านยาวมาก เพียบเลย
ร้านเสี่ยวเออร์
อ่าพูดดังนิดนึงเสี่ยวเออใช่หรอ
ใช่
อ๋อราดหน้าเสี่ยวเออนี่ราดหน้าเสี่ยวเออ
อืม
อยู่ละแวกเดียวกับเมื่อกี้
อยู่ฝั่งตรงข้าม
เออของกินเยอะมากนะ เหมือนร้านอาหารจีนดีๆเลยเนาะแบบดีๆเลยแต่ว่าเราอยู่เป็นตึกแถว เนี่ยอาหารเยอะมาก เขาบอกว่าดี อันนี้จานแรก เรียกว่า
ข้าวผัด หมู หมู หมูอะไรนะ
เอาตัวรอดก่อน อันนี้เรียกว่าอะไรนะครับ
อันนี้ข้าวผัดหมูทรงเครื่อง
อ่าหมูทรงเครื่อง
นะ
น่ากินมาก นี่ชาห้างของแท้เลยนะ ลองคำแรก อันนี้ร้านร้านที่สองแล้วเนาะ
อืม
นี่เกียร์แซบปะเนี่ย
หมูต้องนุ่มแน่เลย
เออ
ชิมหมูนะ
เออเอาเลย กัดเลย ออกได้ ทั้งชิ้นเลยเหรอ
อืม
ร้อน ใช่ไหม ไม่รู้รสแล้วตอนนี้
ร้อนมาก อร่อยอร่อย
เออ
หมูนุ่ม
โอเคผ่าน
โกยซีหมี่
อืมไก่
ไก่
พอชั่นใหญ่อยู่เนาะใช่ไหม
ก็คือไก่เยอะมากดูทุกคน
อืม
ไก่เยอะมาก
น่าจะดีเนาะ
ดีมากดูดีมาก
เดี๋ยวค่อยชิม
แค่เจ็ดสิบบาทเอง
เท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ อันเนี้ย
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
เกี๊ยวซ่า
เฮ้ย เกี๊ยวแซ่บกับเกี๊ยวซ่า อันนี้เป็น recommend ของ ลูกศิษย์ของเขา เหล่าเทรนเนอร์
ร้านนี้นักเรียนแนะนำนะมากินตอนนักเรียนเฉย
เออ อร่อยไหมครับ
ๆอร่อยมากไก่นุ่ม
อืม
แป้งก็ดีนะเส้นเนี่ย เขาเอาไปทอดก่อนมันจะมีความกรอบๆเส้นเป็นแบบเส้นแบนอะเส้นไข่แบน
อืม งับ ไม่ร้อนแล้ว
อืมนุ่มดูไก่
อ่า ไก่ไก่ข้างบน คือเล่นกล้ามมาเลยกินได้เลย ไก่ชิ้นใหญ่มาก เจ็ดสิบบาท ไก่นุ่มมาก เนาะ ไก่นุ่มอร่อยมาก
ให้หลายชิ้นด้วย
อืม ไม่จืด คือหมูเขาอร่อยนะ หมูทอดเขาอะ เนาะ เมื่อกี้เกี๊ยวซ่าก็อร่อยใช่ไหม อืม ของดีมากเลยครับ พริกน้ำปลาที่นี่เป็นพริกน้ำปลาแบบ แบบว่า เออ ที่เติมมะนาวเข้าไปด้วย แบบในตำนานอ่ะ มันมีการปรุง ถ้ากินกับข้าวผัดเนี่ยบอกเลยว่า ที่สุดละ อ่ะ อัปเดต รอบล่าสุดหมด ทุกอย่างหมด เป็นไงครับร้านนี้
อร่อยมาก
อืม
พัฒนาการห้าสิบสาม
อืม
มาได้
อ่า อยู่ฝั่ง
มีที่จอดหมดนะจอดรถริมฟุตบาทเลยจอดได้
อ่า มีฝั่งคู่วันขี้วันคู่วันขี้ห้ามจอด นี่ ทั้งหมดคือ นี่คือราคาอาหาร ถูกมาก มาแล้วครับ นี่คือยังอยู่ในซอย 53 อยู่นะครับ แต่เปลี่ยนวันแล้ว เพราะว่ามาวันเดียวคงกินไม่ไหว ร้านอะไรครับวันนี้
บะหมี่แพ่งภูธร
คนรอเยอะมาก เขาว่าบะหมี่อร่อย ทำมากี่ปีนะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบปีนี้เวลาทำ นานยาวนานมาก
ขายอย่างอื่นนะเจ็ดสิบ
อ๋อ อ่ะ ดูเก้าอี้ยังเป็นเก้าอี้แบบนี้อยู่เลย เก้าอี้ในตำนาน ลองเดี๋ยวมาลองกันว่าอร่อยจริงไหม
ไรเดอร์มารอเยอะมากอะ
อืม
สั่งทีนึงแบบหกห่อ
อืมตอนนี้ไม่ไม่ได้กินละ รอนานมากร้อนมากอุณหภูมิประมาณกี่องศา
ตอนนี้เหรอ สามสิบหก
รู้สึกกับเท่ากับ
Feel like สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด ร้านมีที่นั่งนะ
วันนี้
ร้านมีที่นั่ง
วันนี้ ยู วี Index เป็นแบบ extreme เลยอะ
extreme อ่ะ
สิบเอ็ดอะ
โอ้โห
เพื่อน
โอเค
ทาครีมกันแดดด้วยนะ
อืม อ่ามาเนี่ย
เป็นแนวจืด
มาแล้วนะครับ หน้าตาจะประมาณนี้ อันนี้เป็นเกี๊ยวแห้งหมูแดง เดี๋ยวน้องก็จะลองชิมให้ดู เฮ้ยให้เยอะอยู่นะ
ให้เยอะ
เท่าไหร่อ่ะ
สามร้อย
โอ้ ครับ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าบาทเกี๊ยวหมูแดง
อ๋อถ้าหมูแดงล้วน ห้าสิบบาทเอง อันเนี้ยห้าสิบบาท
เอ้ยอันนี้ห้าสิบห้า อันนี้ห้าสิบห้า
อืม อืม
หมูแดงล้วนห้าสิบ
อ่ะ
แต่ถ้าใส่ปูด้วยเจ็ดสิบห้าบาท
อ่าลองเส้นเลย เส้นเยอะมากบอกเลยอิ่มอ่ะ ห้าสิบบาทอิ่ม เป็นไง
อร่อยอร่อย
อืม
มันมีไข่ล้วน
อ๋อ
มันจะ หนุบหนุบแบบ
อืม
เหนียวหนุบเหนียวหนุบ
โอเคจบ หมูแดงไม่ต้องรีวิว นี่ ซื้อกลับบ้านด้วยครึ่งกิโล น้องก็จะทำหมูแดงเองพรุ่งนี้ มาต่อที่ร้านที่สอง ร้านนี้
ราดหน้ายอดผักเอ็มพาย
อยู่ใกล้ๆกัน
ใช่
จริงๆอยู่ข้างร้านเซลเออร์ วันนี้เราสั่งผัดซีอิ๊วไปหนึ่งแล้วก็
เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วหนึ่ง ราดหน้าหมี่กรอบหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวเจอกันกับร้านที่สอง เริ่มด้วยหมี่กรอบราดหน้าครับ หมูแน่นมาก ชามละกี่บาท
ห้าสิบห้าบาท
อ๋อมีกรอบครับ ถ้าราดหน้าเส้นใหญ่เส้นหมี่ชามละห้าสิบ หมูขีดหนึ่งอ่ะ หมี่กรอบ เมนูนะครับ อร่อย
ไม่ต้องปรุง
โอ้ เยี่ยม
หมูนุ่มหมูนุ่ม
หมูเป็นไง
อร่อยมาก
โอ้ ผ่าน
ผ่านผ่าน
ร้านนี้แถวนี้มีแต่ยอดฝีมือเนาะ
อืม
ให้ดูกันใกล้ๆ เอาละครับ ผัดซีอิ๊ว หมูเยอะ ผักเยอะเหมือนเดิม เส้นเยอะ ตอนนี้ห้าสิบบาทเหมือนเดิม โอ้ อันนี้คือเกียดา เนี่ยอันนี้กินกันสองคน เมื่อกี้นี้ยังไม่หมดเลย จานใหม่มาอีกแล้ว คนกินน้อยนี่สั่งจานเดียวไปกินที่บ้านนี่ ก็แบ่งกันได้เนาะ
พอชั่นใหญ่มาก
อืม ให้ให้เยอะ อร่อย อ่ะยื่นมา โอเค ต้องปรุงไหม
ร้อนมาก
<laughs>
ต้องเติมน้ำตาลนิดนึง
โอเค หนึ่งของเขา โอ้ยแต่น้ำตาลไม่อ้วนหรอ
มันไม่ มันเค็มนิดนึงอ่ะ
สรุปว่าดีไหมร้านนี้ ควรค่าเนาะ อันนี้ห้าสิบห้า อันนี้ห้าสิบ เยอะมากจริงๆ ต้องลองมานั่งนั่งดูเองอ่ะ
เยอะมาก
เออ ด้วยตาเนื้อจะบอกว่าเยอะมาก
เพราะว่าชามเขาใหญ่อ่ะ
อืม โอเค บายบาย ร้านที่สอง ชื่อร้าน
ราดหน้ายอดผักเอ็มไทย